สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เช้านี้จะมาเคลียร์บ้านผัก จะเอาผักไทยมาปลูกแล้วนะคะ นี่เสียดายเด้ นี่ผักชีลาวกำลังงาม ที่แน่ๆ นั้นถอนแรดิชฝั่งโน้นออกก่อน ถอนออกให้หมด จะเอาแตงกวามาปลูกสองต้นทางนี้ ทางนี้เอามะระมาปลูกสองต้นเนาะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เสียดายเด้ เอาไปคั้นส้มผักก็ได้นะ แต่ว่ายาย โอ้ ผักเยอะแยะ ไปให้ไก่ให้กระต่ายกิน ดีนะที่มีไก่มีกระต่าย ถ้าไม่มีไก่ไม่มีกระต่ายก็เสียดายกว่านี้อีก <laughs> ในสวนก็มี เริ่มมีมั่งแล้วแหละ แรดิชนะ เริ่มมีให้กินมั่งแล้ว อุ๊ย อ่อนๆ จังเลย นี่ ไอ้นั่นก็ขึ้นเต็มเลย ผักชีลาว ตรงนี้เป็นที่ของมะระทุกปีทุกปี ยายลองเอาเมล็ดมาถมไว้ ไม่ขึ้นเลย มะระเนี่ย ตรงนี้แหละ มันหนาวเนาะ มันไม่ขึ้นหรอก เดี๋ยวขอถอนก่อนนะ ทำความสะอาดโรงผักบ้านผัก นี่ ไอ้นี่ยายดูดิ เอาไว้ในบ้านสวยแล้วนี่ ที่ใส่กระถางไว้วันนั้นแป๊บเดียวเองเนาะ มันอุ่น เนี่ย พวกนี้จะเอาไปปลูกให้หมดแล้วแหละนี่ หาที่ปลูกก่อน <laughs> เริ่มสวยอีกแล้ว เต็มไปหมด <laughs> นี่ลูกของยาย ผักสลัดยาย ถ้ามันตอนแรกถ้าตัวทากไม่กิน โตได้กินแล้วเนาะ ยายไม่เคยซื้อสักทีเลยต้นกล้าเนี่ย มีแต่ถอนทิ้ง ถอนให้ไก่กินแล้วก็แจกเพื่อนบ้าน ปีนี้ได้ซื้อ แฟนยายเขาอยากกินเนาะ ให้มันได้กินก่อนนะ รอของเรามันโตไม่ทัน ที่ซื้อมาวันนั้น ต้นละ 15 บาท นี่เพียบเลยนี่ ขึ้นอีกนี่ เต็มไปหมด เดี๋ยวได้ถอนไปปลูกข้างนอกบ้านแล้วแหละนี่ ไปเดี๋ยวยายเอาไอ้นั้นไปให้ไก่ก่อน ให้กระต่ายก่อน แล้วค่อยมาถอนใหม่อีกทีนึงนี่ ผักชีลาวเอาไว้งี้ก่อน เดี๋ยวค่อยถอนไปกิน โอ้ย ยายนึกว่ายายเขียนไว้ ไม่ได้เขียน จะเป็นยังไงเนาะบัดทีนี้ อันไหนขี้นก อันไหนไม่ขี้นกล่ะทีนี้ อันไหนมะระธรรมดา อันไหนมะระขี้นก ไม่ได้เขียนไว้อะ นี่แตงกวาจะออกลูกแล้วนี่ ยายนึกว่าตอน เพราะว่าพอตอนมันโตใบมันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ตอนนี้อ่ะใบมันเหมือนกันเลย ตอนแรกยายว่าไม่เขียนหรอก เพราะว่ายังไงใบก็มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ทำไมตอนนี้ใบมัน ยายก็ว่าอันเล็กๆนี่ใบ มะระขี้นกนะ พอไปดูอันนี้มันก็เหมือนกันน่ะ เออ เอายังไงดีวะ ว่าจะปลูกอย่างละต้นในนี้มันได้กินไวเนาะ ช่างเถอะ ได้อันไหนก็เอาอันนั้นเลยเนาะ ข้างนอกก็เดี๋ยวก็ปลูก ข้างนอกมันไม่ค่อยออกลูก มันไม่เหมือนในบ้านผัก นี่จะเอาแตงกวา พี่เหมือนเขาจะปลูกแตงกวา มันได้กินเร็วไงแตงกวาเนาะ ดูดิเนี่ย มีลูกทุกข้อเลยนี่ เนี่ย นี่ นี่ มีลูกทุกข้อเลยนี่ เห็นไหม นะ ไปขอปลูกก่อนเด้อ เสร็จแล้วนะคะ รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ มะระ ไม่รู้โดนมะระอะไรก็ไม่รู้นะ ทางนี้จะแตงกวา ตรงกลางเดี๋ยวจะเอากะเพราโหระพามาปลูกหน่อยนึง ไม่ปลูกแล้วอย่างอื่น แต่มันแน่นมันก็ไม่สวยเนาะ พวกนี้ดูผักบุ้งก็ไม่สวยเลย นึกว่ามันจะสวย มันไม่สวย ไป เดี๋ยวยายจะเอาพวกนี้ไปหาที่ปลูกอีกนี่ ปลูกไปให้มันหมดไป กะหล่ำดอก แม่มาถางหญ้าแถวนี้ นี่มาเจอ ถมๆไว้ นึกว่าไม่รอด รอด วันนั้นน่ะ หนาวจะตาย นี่ดูดิ แล้วทีนี้ที่ยายอยู่ในบ้านสามต้นจะไปปลูกที่ไหนล่ะ ขุดๆถมๆทิ้งไว้แถวไหน เอาไว้กินยอดมัน ลูกมันกินไม่ไหวเยอะเกิน ยายจะเอาไอ้ที่ในบ้านมาปลูกตรงนั้นอีกอันหนึ่งพอ ที่เหลือเดี๋ยวไปหาขุดๆถมๆทิ้งไว้แถวไหนเนาะ วันก่อนปีที่แล้วปลูกในกระบะแบบนี้ก็โอ้ย ไม่ขยันแต่จะรดน้ำ นี่ขึ้นมาสวยด้วยนี่ แต่ว่ามันช้าเนาะ เดี๋ยวจะเอามาปลูกอีกต้นหนึ่งที่เหลือสองต้นเดี๋ยวไปหา ไว้ตรงไหนดีเนาะ <laughs> เมื่อวานก็ไปธุระ วันนี้หยุด พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ไปอีกหาหมอยาย ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ต้องไปถามแฟนยายว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ อันนี้ยายหมอนัดอีก เนาะ ทำอันนี้นิดอันนั้นหน่อยจะเที่ยงแล้วเพื่อนๆ ไม่ เดี๋ยวขอไปทำอะไรกินข้าวก่อน ลมแรงต้องเอาอันนี้มาไอ้นั่นต้นไว้กลัวมันหัก บางต้นที่มันสูงแล้วนี่ ว่าจะเอา ผักที่อยู่ในบ้านผักนะมาปลูกต่อตรงนั้นอีกนิดนึง ให้มันหมดนี่ ก็ต้องมาขุดหญ้าออก ขุดหญ้าออกเสร็จแล้วก็ ดูเวลาก็จะเที่ยงแล้วเนี่ยแถวนี้ถ้ามันไอ้หนึ่งใหญ่จะเอามาขุด จะปลูกไอ้โคราบีไว้ ปลูกไว้เอาเมล็ดมันนะเนี่ยแถวนี้ มันไม่ได้เดือดร้อนอะไร ได้กินก็ช่างไม่ได้กินก็ช่างเราปลูกเอาไว้เมล็ดอะไรที่ว่าโคราบีแล้วก็ อะไรนะ ที่มันอยู่ ข้ามปีได้นะบรอกโคลีไม่ได้กะหล่ำดาวกะหล่ำไอ้กะหล่ำคะน้าใบหยิกอะไรอย่างเงี้ยนะ เนาะไปเดี๋ยวยายไปขอทำกับข้าวให้พี่เหมือนก่อน ของเรายังไม่เท่าไหร่หรอกแต่ทำให้พี่เหมือนกัน ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรเราพี่เหมือนกินสเต็ก นี่นะคะกับข้าวแฟนยายวันนี้ ถั่วดองของเราเอง หน่อไม้ฝรั่งดองของเราเอง เนาะ ส่วนผักนี้ตอนนี้ซื้อมานะคะผักในสวนยังไม่มีตอนนี้สเต็กเนื้อ นี่ ไปจัดเสิร์ฟนี่ของเราทอดเนื้อแดดเดียวทอดเนื้อแดดเดียวกิน อย่างเดียวนี่แหละเอาแบบง่ายๆแล้วยายจะไปปลูกผักต่อเพราะว่า พรุ่งนี้ก็ไม่ว่างอีกพรุ่งนี้จะไปหาหมออีกโอ้ยหน่อยยายตัด <laughs> เรียบร้อยอันนี้น้ำจิ้มแจ่วนะคะพอดีเด็ดยอดไอ้ผักชีใบเลื่อยนี่ เด็ดไอ้นั่นมันออก ดอกมันนะ ไป กินกัน ไป ง่ายไหมนี่ ยายขอไปกินข้าวก่อนเด้อ แค่นี้แหละ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตานะคะ มากินข้าวเสร็จแล้ว มาเอาไปไอ้นั่นไปปลูกอีกนี่พวกนี้ ปลูกให้หมดเลย เดี๋ยวดูก่อน อันนั้นกะหล่ำหัวใจ อันนี้กะหล่ำดาว อันนี้ เรียกไม่ถูก ดอกกะหล่ำ เดี๋ยวไปเอาอะไรมาใส่ก่อน แถวๆนี้ยายจะปลูกกะหล่ำดาวไว้ เอาไว้ให้เอาเมล็ดมัน ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นนี่ แถวนี้อาจจะเอาโคราบี แล้วก็กะหล่ำ อะไรนะ ผักเคลนะ คะน้าใบหยิก ดินแล้งมาก แห้งแห้ง หน่อไม้ฝรั่งก็ได้ตัดอีกแล้ว เดี๋ยวทำงานเสร็จได้เย็นๆ ยายต้องตัดไปส่ง เดี๋ยวจะไปเก็บดอกแค ยาวอีกแล้วนี่ ไม่ค่อยเยอะแล้วแหละ เริ่มจะหมดละ เยอะเกินไปละมั้งเพื่อนๆ ดู บอกแล้วว่าไม่อยากเพาะเอง เพาะเองแล้วมันปลูกเยอะ นี่ อันนี้กะหล่ำดาว เดี๋ยวจะเอาโคราบีมาปลูกสองต้น แล้วก็คะน้าใบหยิกมาปลูกอีกสองต้น ริมนี้ เอาไว้เอาเมล็ด นี่ อันนี้ โอ้ย เสียดายนะ เดี๋ยวถามดู มีใครอยากได้ไหม อันนี้กะหล่ำหัวใจ อันนี้กะหล่ำดาว ส่วนอันนี้กะหล่ำดอก เดี๋ยวจะปลูกอีกนี่ กะหล่ำดอกได้อยู่ เอาไว้ถนอมอาหาร ส่วนอันนี้กะหล่ำธรรมดา กะหล่ำธรรมดายายไม่ค่อยชอบหรอก ชอบกินกะหล่ำหัวใจดีกว่า มันนิ่มดี กะหล่ำนี่มันแข็ง แต่พอดีมีเมล็ดอยู่ก็เลยเพาะเนาะ อันนี้ถนอมอาหารได้ แต่ก็ถนอมเยอะก็ไม่มีเวลาจะกินเองนั่นแหละ นี่เหลือแถวหนึ่ง ตรงโน้นกะหล่ำดาวนี่ มานี่จะปลูกคะน้าใบหยิก แต่เยอะเกิน เอาไงดี กะหล่ำดาวก็เยอะแยะไปแล้วนะ บรอกโคลีน้อย ซื้อมาได้สี่ต้นเอง กะหล่ำสีม่วงก็เพิ่งจะเพาะอีก ไม่รู้จะเอายังไง <laughs> เอาบรอกโคลีอีกดีกว่า บรอกโคลี เดี๋ยวไปแยกบรอกโคลีก่อน โอ้ ร้อนเพื่อนๆ ยายว่าจะปลูกถั่ว เดี๋ยวก่อน พักก่อน ปลูกหมดแล้วแหละ มะเขือทงมะเขือเทศ เดี๋ยวยายเอามาไว้ข้างนอกให้มันแบบครึ่งน้ำครึ่งบก <laughs> ครึ่งร่มครึ่งแดดเนาะ เอามาปลูกเลยไม่ได้หรอกเพื่อนๆ ตายเฉาหมด เพราะว่าเขายังไม่เคยโดนแดดเนาะ อันนี้ก็รออีกนิดหนึ่งนี่ คะน้าใบหยิก เราค่อยเอาไปปลูก นี่เพื่อนๆ นี่หน่อไม้ฝรั่งได้เยอะมากเลย ในระหว่างที่พักผ่อน นี่ อยากกินอะไร มีหมดแหละในบ้านยายนะ <laughs> มินิซูเปอร์มาร์เก็ตมินิมาร์ทอยู่ในบ้าน นี่ร้อนๆ อากาศร้อนเนาะ กินอันนี้หายเหนื่อยก่อน เดี๋ยวทำความสะอาดหน่อไม้ฝรั่งเอาไปส่งนะคะ